นโยบายสาธารณะ แนวคิดเกี่ยวกับนโยบายสาธารณะ ประเภทนโยบายสาธารณะ นโยบายสาธารณะมีกี่ประเภท อะไรบ้าง นักวิชาการแบ่งประเภทของนโยบายสาธารณะออกเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆด้วยกัน กลุ่มที่หนึ่ง เป็นการแบ่งประเภทนโยบายตามวัตถุประสงค์ของนโยบาย กลุ่มที่สอง เป็นการแบ่งประเภทนโยบายตามประเพณีนิยม หรือตามกิจกรรมของรัฐบาล กลุ่มที่สาม เป็นการแบ่งนโยบายตามสถาบันที่ทำหน้าที่ในการกำหนดนโยบาย กลุ่มที่หนึ่ง การแบ่งประเภทนโยบายตามวัตถุประสงค์ของนโยบาย นโยบายในกลุ่มนี้แบ่งออกได้เป็น หนึ่ง นโยบายที่เน้นการกำกับควบคุม สอง นโยบายเน้นการกระจายทรัพยากร สาม นโยบายจัดสรรทรัพยากรเสียใหม่ และ สี่ นโยบายเชิงสัญลักษณ์ นโยบายในกลุ่มที่หนึ่ง นโยบายกำกับควบคุม เป็นนโยบายที่กำหนดขึ้นเพื่อควบคุมพฤติกรรมของคนในสังคม ให้กระทำหรือห้ามมิให้กระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่าง เช่น กฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติด กฎหมายควบคุมการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สอง นโยบายกระจายทรัพยากร เป็นนโยบายที่รัฐต้องการกระจายทรัพยากรให้แก่คนในสังคมอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม เช่น นโยบายการป้องกันประเทศ นโยบายป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม สาม นโยบายจัดสรรทรัพยากรเสียใหม่ เป็นนโยบายที่มีวัตถุประสงค์เพื่อจัดสรรทรัพยากรให้เกิดความเป็นธรรมในสังคม เป็นนโยบายที่นำทรัพยากรจากคนที่มีมากกว่า ไปให้คนที่มีน้อยกว่า เช่น นโยบายภาษีอากรในอัตราก้าวหน้า นโยบายการปฏิรูปที่ดิน นโยบายภาษีมรดก และ สี่ นโยบายเชิงสัญลักษณ์ เป็นนโยบายที่มุ่งเสริมสร้างคุณค่าทางจิตใจให้แก่ประชาชน เช่น นโยบายรณรงค์รักษาสิ่งแวดล้อม นโยบายส่งเสริมเอกลักษณ์ไทย นโยบายในกลุ่มที่สอง เป็นการแบ่งประเภทนโยบายตามประเพณีนิยม หรือตามกิจกรรมของรัฐบาล นโยบายประเภทนี้ ท่านจะพบเห็นเมื่อรัฐบาลแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ภายหลังการเข้ามาเป็นรัฐบาล เช่น นโยบายเศรษฐกิจ นโยบายพลังงาน นโยบายการศึกษา นโยบายการต่างประเทศ และนโยบายในกลุ่มที่สาม กลุ่มสุดท้าย เป็นการแบ่งนโยบายตามสถาบันที่ทำหน้าที่เป็นผู้กำหนดนโยบาย เช่น พระราชบัญญัติ พระราชบัญญัติเป็นกฎหมายที่ตราโดยฝ่ายนิติบัญญัติ รัฐสภาจะเป็นผู้ออกกฎหมาย เช่น พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พระราชกำหนด พระราชกำหนดเป็นบทบัญญัติที่พระมหากษัตริย์ทรงตราขึ้น โดยอาศัยอำนาจของฝ่ายบริหาร เช่น พระราชกำหนดการบริหารราชการแผ่นดินในสถานการณ์ฉุกเฉิน